สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาอยู่ที่สุวรรณภูมิกันนะครับ ผมได้ทำการซื้อตั๋วไปเชียงใหม่ เราไม่รู้ว่าจะ plan อะไรดี เราก็เลยไปพักที่เชียงใหม่ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าในไทยก็อยู่ใน plan 10 ประเทศอาเซียนด้วย ผมก็เลยว่าจะเข้าเชียงใหม่สัก 1 เดือนครับ แล้วเราก็จะไปหาซื้อตั๋วออกไปนอกประเทศกัน ว่าเราจะไปประเทศไหนกันก่อน เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยดีกว่าครับผมไป
สวัสดีครับ วันนี้เราก็ไม่รู้จะไปไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งหลักที่เชียงใหม่ก่อนละกัน ก็ทริปอาเซียนก็อยู่ในแพ็กเกจ10 ประเทศอาเซียนด้วย เราไปเที่ยวเชียงใหม่สักเดือนหนึ่งก่อนละกันครับ แล้วค่อยหาตั๋วไป ต่างประเทศ คาดว่าจะเดี๋ยวไปลองไปนั่งดูตั๋วครับ แต่คาดว่าจะ เวียดนามน่าจะเป็นเวียดนามครับ แล้วดูกันอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในสนามบินแล้ว นะครับ เดี๋ยวไปตั้งหลักกันก่อน โอเค แล้วเจอกันครับที่เชียงใหม่ นี่ครับเริ่มที่จะขึ้นกัน นี่ก็ต่อแถวเพื่อจะขึ้นกันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยดีกว่าครับ เจอกันครับ พี่ยองช้างโทรมาบอกก็ถึงแล้ว ทำไมมาเร็วเหลือเกินเนี่ย ทำอะไรอยู่แถว airport เนี่ย เดี๋ยวลงไปดีกว่ารีบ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  เราก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวหาพี่ยองก่อนอยู่แถวไหน เดี๋ยววันหลังเรามารีวิวการออกจากสนามบินหรือว่าการออกไปข้างนอกในราคาที่ประหยัดให้ฟังกันไหม อ๋อ <laughs> นี่พี่ยอง <laughs> สวัสดีเชียงใหม่ วันนี้เรามาปั่นจักรยานกันนะครับ ไปออกกำลังกายไม่ไหวแล้ว หลังจาก ผมตัดภาพพี่ยองไปรับที่สนามบินก็มีปาร์ตี้กันนิดหน่อยฮะ เราก็เลย ข้ามมาอีกวันหนึ่งเลย ไปออกกำลังกายกันดีกว่า ตอนนี้อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวไปออก กำลังกายที่สวนสาธารณะกันครับ ปะ ไม่ไหวละตัวแตก เดี๋ยวเราไปออกกำลังกายที่มช.กัน อันนี้เรา เข้ามาในมอกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวให้ดูวิว บรรยากาศ ของ นี่ครับดอยสุเทพ สวยไหม เดี๋ยววันไหนพาปั่นจักรยานขึ้นไปเที่ยวนะ เดี๋ยว แต่ตอนนี้เราไปออกกำลังกายก่อน ถึงแล้วครับที่ออกกำลังกายอันนี้ก็มีที่ให้เลือกออกกำลังกายเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ฟุตซอล แบดมินตันหรือว่า bodyweight แล้วก็ สนามวอลเลย์บอลแล้วก็สนามเทนนิส ที่นี่ก็เป็นของมช.ครับเข้ามาออกได้ฟรีแต่สนามเทนนิสนี่เคยเข้าไปถามนะครับ เสียตังค์ ส่วนผมมาเล่นนี่ครับ bodyweight ตอนนี้เราก็ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาไปเที่ยวกันไหม อ่างดอกแก้วมช.ป่ะที่นี่ฮิตกันมากเลยครับ อ่างดอกแก้ว ถึงแล้วครับ ให้ดูบรรยากาศไหม นี่เป็นบรรยากาศ สวยเวลาใครมาเชียงใหม่นะครับอย่าลืมแวะมาที่นี่นะครับ นี่เป็นแบบว่าจุดศูนย์รวม center ของ วัยรุ่นของที่นี่เลยก็ได้ก็ว่าได้นะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศข้างบน เห็นไหม อันนี้ก็ เป็นบรรยากาศข้างล่างก็จะมีเล่น กีฬากันด้วย เนี่ยครับผมเป็นบรรยากาศของ อ่างดอกแก้ว สวยไหม ก็มีผู้คนมาออกกำลังกายเยอะเลยครับ แล้วบรรยากาศมันก็ดีด้วย ตอนเย็นนะครับบรรยากาศมันร่มแล้วก็มีคนมาออกกำลังกายเยอะเลยครับ มีหมอกด้วย เดี๋ยวเราพาไปหาของกิน ในมช.กันไหมราคาไม่แพงด้วย ป่ะเดี๋ยวเราไปหาของกินราคา ถูกกันที่ในมอ นี่ครับ บรรยากาศดีด้วย เข้าไปดูเด็กมอเชียร์ลีดเดอร์กันหน่อยไหม เอาซ้อมลีดเดอร์กัน กำลังมันเลยมาหยุดสังงั้นเลย ลานมช.น้องนักศึกษามาใช้ลานฝึกซ้อมกันนะครับที่นี่เขาเรียกว่าตลาดฝายหินของมช.ตลาดของเด็กมช.ครับของกินราคาถูก เราเข้าไปดูกันดีกว่าไหมดูราคากัน โอ้ถูกมากเลย ผมเอาพีชส้มมะนาวครับ เอาหวานน้อยนะครับ หวานน้อย ใช่ครับ อันนี้เป็นพีส้มมะนาว จะอยู่25 บาท เดี๋ยวจะเป็นพวกน้ำแตงโม น้ำสับปะรด น้ำผลไม้อะไรที่ กล้วยอะไรพวกนี้ครับจะอยู่20 บาทเอง เป็นไงล่ะ ที่นี่ค่าครองชีพถูกเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันดีกว่า ขอกินอันนี้ก่อน อันสลัด ผมเอาน้ำ อะโวคาโดครับเป็นผลไม้รวม มีพวกเบเกอรี่ด้วยเป็นไง35 บาท25 บาท40 บาท เก็บที่นี่2อย่างก็20 บาทเองนะครับ นี่ครับ ผมมากินประจำนี่แม่ค้า พวกเด็กๆนอชอเต็มเลยครับ ข้าวราดแกงก็มี อันนี้หอยทอดร้านหอยทอดที่นี่คือ the best อะ ดูหอยทอด 30 บาท ผัดไทย30 บาท อาหารเจก็มีเริ่มต้นที่30 บาทอะไรเงี้ย เชียงใหม่ นี่แหละขวัญใจ the best ของผมเลย ปิ้งไม้ละ7 บาท พวกลูกชิ้นปิ้งก็มีนะครับลูกชิ้นทอดเลย อันนี้ปิ้งครับ มีเลือกวัฟเฟิล สลัดพริกทอง ขายยังก็แจกอะ ถุงละ35 บาทให้ดูนะเยอะมาก เห็นไหมครับตัก อันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ เป็นไงเยอะมาก เยอะมากอันนี้เป็นน้ำสลัด อะไรอะอะโวคาโดผมชอบกิน ที่นี่คือ the best อะ ขอถุงมือก่อนดีกว่า คนเยอะมากเลยเห็นไหมข้างหลัง เด็กนักเรียนทั้งนั้นเลย แอบเสียค่าเทอม ออกกำลังกายแล้วมากินสลัด มันเป็นมัน เดี๋ยวไปกินเคฟอีกสักอันหนึ่งดีกว่า ไปอิ่มแล้วเราก็กลับกันดีกว่า ที่นี่ก็มีของกินราคาถูกเยอะครับก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นแหล่งของเขาอะก็คือถ้าแหล่งนี้ก็ถูกไปเลยอะไรประมาณนั้นนะ มีหลายแหล่งมากเลยเชียงใหม่นี่ ร้านเบอร์เกอร์ ราคาก็ไม่แพง35 บาทแต่ก่อน30 บาทแต่นี้35 บาทลาบปลา เห็นคนก็เยอะอยู่นะมากินมาเดินออกกำลังกายชิวๆแล้วก็มาหาอะไรกินนะครับ ก็เดินกลับ ของกินราคาถูกครับค่าครองชีพราคาถูก เนี่ยครับตลาดร่มสักกาดฝายหินถ้าใครมาเชียงใหม่ก็อย่าลืมมานะครับ แต่ตอนนี้เรากลับกันดีกว่า โอเคไปแล้วครับผมแล้วเจอกัน วันนี้เราจะไปโซอีเยลโล่กัน กล้อง What's your name?
Shankara.
And you?
Some by the way.
อายุกิ
Ah, and you?
ดี
D? And you?
พริ้งค่ะ
I'm Colin. Go to Yellow. Yeah! มาถึงแล้วเยลโล่โซอี นี่เพื่อนแก๊งที่อยู่ที่โฮสเทลอะครับแล้วก็ชวนกันออกมาเที่ยวเนี่ยครับเป็นเสน่ห์ของการนอนโฮสเทล ก็จะ มีเพื่อนแล้วก็เนี่ยจะชวนออกมาเที่ยวมันดีหรือก็ไม่ดีก็ไม่รู้นะ นี่ครับ อันนี้เป็นแหล่งแบบว่าท่องเที่ยวของเชียงใหม่ แต่ว่าดังเลยอะฮะของชาวต่างชาตินะ ก็มีคนไทยพอมาเที่ยวบ้าง เป็นเยลโล่นะครับตรงนี้เป็นฮาวานนา ชาวแก๊งเราอยู่นี่
จบไปแล้วนะครับผมกับ EP เชียงใหม่เป็นยังไงบ้างครับ สนุกกันบ้างไหมครับเนี่ยผมพาเที่ยวไม่รู้ว่าจะยังไงเพื่อนๆจะถูกใจกันบ้างหรือเปล่า การเที่ยวของผมก็คือการออกกำลังกายไปด้วย แล้วก็เที่ยวไปด้วยให้มัน balance กันนะครับ ชีวิตจะได้สมดุลกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับยังไงก็วันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย